หลังจากแยกทางกับแมนยูเมื่อไม่นานมานี้ อนาคตของ Ronaldo ที่เป็นเครื่องหมายคำถามก็ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วครับ เมื่อพี่แกได้ตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียตามคาด แถมยังเซ็นสัญญากัน 2 ปีพร้อมกับรับค่าจ้างในจำนวนโคตรมหาศาล หากเราจะถามว่าทำไปทำไม Ronaldo ตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งที่ซาอุอย่างไร วันนี้เราขอบสนามมีคำตอบมาฝากครับ วิสัยทัศน์ของอัลนาเซอร์ผมว่ามันสร้างแรงบันดาลใจและก็ความประทับใจกับผมมากๆเลย ผมตั้งตารอประสบการณ์จากลีก จากประเทศที่แตกต่างไปจากเดิม ผมยอมรับเลยครับว่าผมตื่นเต้นและก็อยากจะร่วมงานกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ให้เร็วที่สุด ผมโชคดีที่คว้าแชมป์ทุกรายการตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ในยุโรปมาหมดแล้ว คือตอนนี้ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะได้แบ่งปันประสบการณ์ในเอเชียบ้างนะครับ ประโยคที่กล่าวออกไปนี่เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคริสเตียโน Ronaldo ที่เป็นตัวบ่งบอกถึงเหตุผลและการตัดสินใจที่ย้ายมาค้าแข่งในซาอุหลักๆเลยก็เป็นเรื่องของความท้าทายใหม่ๆ เพื่อจะเตรียมไปค้าแข่งในลีกที่แตกต่างออกไปไม่ใช่ในยุโรปเพื่อจะรับรู้และก็สัมผัสกับวัฒนธรรมใหม่ๆด้วย Ronaldo ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่ดีสุดแห่งยุคไอเรื่องของความสำเร็จที่ผ่านๆมาก็ถือว่าได้รับและก็คว้าชัยมาหมดแล้วทุกรายการทวีปยุโรปไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกแชมป์บอลถ้วยกับการค้าแข่งในลีกชั้นนำ3ประเทศไปอังกฤษก็คว้าแชมป์ลีกได้ไปสเปนก็คว้าแชมป์ลีกได้ไปอิตาลีก็คว้าแชมป์ลีกได้ตลอดจนแชมป์ระดับทวีปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพี่แกก็เคยคว้ามาแล้ว 5 สมัย ดังนั้นนะครับมันก็เท่ากับว่าไม่มีอะไรที่รู้สึกค้างคาใจหรือรู้สึกเสียดายอีกต่อไปการตัดสินใจมาค้าแข่งในลีกซาอุถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองล้วนๆและก็จริงอยู่นะครับเรื่องที่เงินเงินทองทองอาจจะไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับผู้ชายคนนี้เพราะว่าในแต่ละปีเมื่อมีการจัดอันดับจะเห็นได้เลยว่านี่เป็นนักกีฬาที่ทำรายได้สูงสุดเป็นเบอร์ต้นๆทุกปีอยู่แล้วล่าสุดนะครับจากการเปิดเผยของนิตยสารชื่อดังอย่างฟอบก็ระบุว่าคริสเตียโน Ronaldo นะครับเป็นนักกีฬาที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ 3 ของปีนี้ที่รายได้ 115 ล้านเหรียญสหรัฐจะบอกว่าไม่มีสโมสรยุโรปทีมไหนนะครับเอาเขาก็ดูเป็นคำพูดที่แรงเกินไปต้องบอกก่อนว่าปัจจัยหลักๆก็เป็นเรื่องของค่าเหนื่อยที่แสนแพงนี่แหละหลายๆทีมอาจจะมองว่าด้วยอายุ 37-38 ของเขาและค่าเหนื่อยที่ต้องจ่ายนี้มันอาจจะไม่คุ้มกับคำว่าเสี่ยงส่วนอัลนาเซอร์ก็เป็นทีมเดียวเลยครับที่ตอบโจทย์และกล้าทุ่มเงินในจำนวนมหาศาลเพื่อจะคว้า Ronaldo มาร่วมทีมในอายุเท่านี้โดยในรายละเอียดสัญญานะครับผมว่ากันว่า Ronaldo เซ็นสัญญากันไป 2 ปีรับค่าเหนื่อยในจำนวนมหาศาลบวกกับมูลค่าทางการตลาดเฉียดเฉียด 200 ล้านยูโรต่อปีซึ่งนี่นะครับถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์นักฟุตบอลเลยเราต่างรู้ว่า Ronaldo ปรารถนาอยู่เสมอถึงการค้าแข่งในระดับสูงไปจนยุติเส้นทางอาชีพการค้าแข่งซึ่งทุกๆคนก็ทราบดีถึงเรื่องนี้ครับแน่นอนในเรื่องศักยภาพฝีเท้าไม่มีข้อกังขาใดๆแล้วล่ะ Ronaldo เป็นนักเตะที่มีทั้งพรแสวงและพรสวรรค์ในระดับโคตรสูงเรื่องราวที่ผ่านๆมาของเขานะครับต่างก็เป็นแรงบันดาลใจชั้นดีให้กับนักเตะหลายคนแต่ทว่าในวัย 37 ย่าง 38 มันก็เป็นสัจธรรมของโลกนักฟุตบอลครับ Ronaldo อาจจะได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกแต่พอช่วงชีวิตได้ก้าวผ่านจุดที่พีคๆมาแล้วมันก็ถึงจุดที่เป็นบั้นปลายเหมือนกับรถไฟต่อให้แล่นฉิวมาด้วยความเร็วขนาดไหน พอใกล้จะถึงปลายสถานีมันก็ต้องชะลอและจอดในที่สุด ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับผมอาจจะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเริ่มตระหนักถึงมันได้แล้ว ถ้าจะถามว่านักเตะระดับ Ronaldo ไปค้าแข่งในลีกซาอุถือว่าเป็นการลดหรือด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า ผมบอกเลยว่ามันไม่ถูก จริงอยู่ที่การแข่งขันซาอุอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกันกับในยุโรป แต่ทว่าอดีตที่ผ่านมานักฟุตบอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานหลายๆคนก็ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นเปเล่กับนิวยอร์กคอสมอส ชาบี้เอร์นันเดสกับอัลซาดในกาตาร์รวมไปถึงอังเดสอิเนสตาที่ตอนนี้อยู่กับวิเซลโกเบในญี่ปุ่น ดังนั้นนะครับการตัดสินใจย้ายมาซาอุของ Ronaldo ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกไปจากคนอื่น แม้ว่ามันอาจจะดูเป็นการผิดคำพูดจากที่สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี 2015 ที่บอกว่าจะไม่ retire ที่อเมริกากาตาร์หรือดูไบส่วนไอ้เรื่องโอกาสที่จะกลับไปค้าแข้งที่ยุโรปในอนาคตและก็สร้างผลงานใหม่ๆ ที่ดังใจหวังนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วล่ะครับ เจ้าตัวจะเลือกเตะฟุตบอลอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตก็ต้องติดตามกันต่อไปเด้อและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะ